วันนี้เราก็จะมารีวิวการปรับจูน Power Class AB นะครับ ที่เราจัดชุดไว้ใน ตู้ซับ ขับดอก 12 ตัวนี้นะครับ ด้านขวาสุดนะครับเป็นเกณฑ์นะครับ ก็เป็นความดังนะครับ เราไปจัดชุดร่วมกับตู้ที่เราใช้อยู่ เราก็ต้องเร่งค่อยๆเร่งไปเรื่อยๆช้าๆนะครับ จนเสียงเบสเราพอใจแล้วว่ามันไปกันได้แล้วเราก็ พอแค่นั้น ต่อไปก็ ปุ่มสวิตช์ มันจะมีทั้งหมด 3 คลิกนะครับ คลิกแรกคือ LPF LPF คือตัดความถี่ก็คือ power จะไม่สนใจเลยว่า ต้นทางปรับเบสแข็งเบสนุ่มยังไง LPF คือ เราจะมาปรับ cross ที่ปุ่มด้านหน้านี่ครับ ถ้าเราเลือกใช้นะครับ ส่วนเราจะต้องการเสียงจากต้นทาง อย่างเช่นถ้าต้นทางเรามี EQ เราจะปรับที่ต้นทางเราก็ full เลยนะครับ คลิกแรกนะครับ ขวาสุด full คลิกแรก ต้นทางปรับเบสมายังไง ตู้ตัวนี้ก็จะได้รับเบส มาเท่านั้นเลยนะครับ โดยที่เราปรับ cross ตัวนี้ก็ไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลอะไรเลย เพราะว่าเราเลือกที่จะ รับ ความถี่จากต้นทางมาทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีแค่ 2 แบบแค่นี้ ส่วนเราไม่ชอบเราจะมาปรับเองกับตู้นี้เราก็ คลิกแรกเป็น LPF HPF นี้เราไม่ได้ใช้นะครับ มันสำหรับเสียงแหลม เพราะว่าเราไม่ได้ขับเสียงแหลมอยู่แล้ว HPF ก็คือคลิกตรงกลาง HPF สำหรับปรับเสียงแหลมสำหรับเอาไปขับเสียงกลางเสียงแหลม แต่เราไม่ได้เอาไปขับเราขับเสียงเบสเราก็ไม่ได้ใช้ เราอันนี้จะใช้แค่ LPF กับ Full Full กว่าสุดคือรับเสียงเต็มๆมาจาก EQ ด้านหน้า EQ ปรับมายังไงตู้ตัวนี้ก็จะได้รับเต็มๆ แล้วก็ถ้า LPF เราไม่เอาเราจะมาใช้ cross ของตู้ตัวนี้ นะครับ ที่ผมปรับไปก็คือ LPF เราจะใช้ cross ของ power ตัวนี้ นะถัดไปเป็น boost bass สวิตช์ตัวนี้ก็จะมี 3 คลิกเหมือนกัน คลิกซ้ายสุด คือไม่ boost เลย เราจะไม่ boost dB เลย คลิก กลางคือ boost dB ไป 6 dB คลิกขวา ขอโทษนะครับ ซ้ายสุดก็จะเป็น boost 12 dB พลังเสียงจะเพิ่มขึ้นมา 12 dB ก็จะ กระแทกกระทัน ดอกก็จะทำงานหนักขึ้นนะครับ ทั้งที่เราเร่งเท่าเดิม ก็คือเราต้องการเบสมากที่สุดก็คือซ้ายสุด เบส ระดับกลางคือตรงกลาง เบสน้อยที่สุด คือขวาสุด นะครับแต่ที่ผมจะปรับไปคือ 6 dB ผมจะเอาไว้แค่ตรงกลางไม่ได้ boost มาก LPF ตรงนี้ก็จะทำงานร่วมกับสวิตช์ แรก ตัวนี้ที่เราตั้งค่าไว้เป็น LPF นะครับ ก็คือเราจะใช้ cross ของตัว power นี้ นะฮะเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเริ่มต้นที่ 50 เฮิร์ตซ์ ถึง 500 เฮิร์ตซ์เลย ซึ่งเราไม่ได้ไปใช้ถึง 500 เฮิร์ตซ์ตรงนั้นอยู่แล้ว แต่บางที ค่ากำหนดตรงนี้มันอาจจะไม่ได้สมจริงนัก เราต้อง ปิดให้สุดก่อนนะครับ แล้วก็เปิดเพลงค่อยๆฟังหมุนทีละนิดละนิด ค่อยฟังไปเรื่อยๆว่าเรา จบ ก็ถ้าอธิบายง่ายคือปิดสุด 50 เฮิร์ตซ์เนี่ยคือเบสที่นุ่มที่สุด นุ่มสุดๆแล้ว มันจะไม่นุ่มมากไปกว่านี้นะ แล้วก็ยิ่งเร่งขึ้นหมุนขวาไปเรื่อยก็เบสก็จะเริ่มแข็งขึ้น จะมีกระเดื่องที่แข็งขึ้น มันก็จะกระแทกกระทั้นมากขึ้น สิ่งของต่างๆ หรือตัวเราก็รู้สึกว่าเราจุกอกมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึง 500 เฮิร์ตซ์ แต่ 500 เฮิร์ตซ์นี่ฟังไม่ได้แน่นอน แข็งเป็นกระดานเลยนะครับ ที่ร้านปรับจูนไปก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 50 60 เฮิร์ตซ์ 80 เฮิร์ตซ์ 90 เฮิร์ตซ์ แต่ที่ผมทดสอบแล้วจะอยู่ประมาณ 70 เฮิร์ตซ์ 75 เฮิร์ตซ์ ประมาณนี้นะครับ ฟังดี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ต้นกำเนิดเสียง front ของเราว่ามันมาแรงแค่ไหน ว่าเราไป boost ที่ front เรามากน้อยแค่ไหน ตัวนี้ก็จะรับผลกระทบทั้งหมด อยู่ที่จุดกำเนิดเสียงที่เราใช้นะครับ ต้องลองไป จัดชุดแล้วก็ปรับเสียงไปเรื่อยๆ มันจะถึงจุดที่เรา พอดีและเราก็จะไม่ได้ปรับตั้งมันแล้วนะครับ รวมๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรก็ทักข้อความทางเพจมาหรือว่าโทรตรงมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ